สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ koi to you นะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะครับไปทัวร์จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหน้างานนะครับเรารับสร้างเนี่ยครอบคลุมแล้วนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถเรียกใช้บริการสร้างบ่อของเราได้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปดูหน้างานที่เรากำลังสร้างกันอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับเป็นบ้านของพี่เอกนะครับมีความสวยงามและกลมกล่อมมากเลยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมมาได้เลย ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันแล้วนะครับตอนนี้ก็คืออยู่กันที่หน้างานของเรานั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมหน้างานที่เพชรบูรณ์กันเลยตามผมมาเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บริเวณบ่อปลาที่เราสร้างกันแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นบ่อที่มีความสวยงามนะครับโค้งเว้าเนี่ย freeform ด้วยสวยด้วยนะครับอันนี้คืออยู่ในระหว่างการเดินระบบท่อก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเป็นการเทพื้นคอนกรีตกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคอนเซปต์ของบ่อนี้กันก่อนว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยที่เราเข้ามานะครับ พื้นที่เป็นอย่างไรนะครับแล้วเรามีไอเดียเสริมเติมแต่งยังไงจนถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับตอนที่เรามากันเนี่ยต้องบอกว่าบริเวณพื้นที่เนี่ยภาพรวมที่เราเห็นเนี่ยคือขนาด สามจุดห้า เมตรคูณเก้า เมตรนะครับแต่ตอนแรกที่ผมมานะครับจะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะครับพอผมมาเห็นหน้างานจริงเนี่ยปุ๊บปรากฏว่าตรงพื้นที่บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมมองว่าควรทำเป็นบ่อกองเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของหลังบ้านอ่าดังนั้นนะผมก็เลยเสนอพี่เอกนะครับที่เป็นเจ้าของบ่อนี้นะครับว่าโอเคพี่เอกงั้นเดี๋ยวผมจะมูฟบ่อกรองเนี่ยขยับออกมาให้ยาวมีความเบ็ดเสร็จยาวทั้งหมดเก้าเมตรบ่อกองเนี่ยยาวประมาณสามเมตรดีกว่านะครับมันจะทำให้บ่อกองเนี่ยอยู่ด้านท้ายและในส่วนที่เราโชว์มุมที่เราจะต้องการมองปลาเลี้ยงปลาต่างๆเนี่ยอยู่ในช่วงต้นต้นบ่อก็ยาวประมาณหกเมตรนะฮะพี่เอกก็บอกโอเคมดเอ็ก น้องโมเด็กว่าอย่างไรพี่ก็ว่าตามนั้นนะครับ ออกมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้บ่อกรองอยู่ด้านท้ายทำให้มีความสวยงามนะครับ เพราะว่าสมมติจินตนาการว่าบ่อกรองเสร็จเป็นพื้นไม้ขึ้นมาเห็นไหมครับ เราสามารถนั่งเล่นได้มองปลาได้จากมุมนี้เลยทำให้เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นมุมที่สวยงามเลยก็ว่าได้และเหมาะสมมากนะครับตำแหน่งนี้ ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตำแหน่งหัวบ่อกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ถัดมานะครับ ตรงบริเวณมุมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมุมไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่ผมเนี่ยหามานานนะครับ ว่าอยากจะสร้างอะไรที่เป็นน้ำตกและพร้อมด้วยกระจกนั่นเองนะครับ มันคงจะสวยมากๆเลย และพอเรามาเห็นพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ผมก็เลยเสนอพี่เอกนะครับว่ามุมนี้เนี่ยถ้าเป็นกระจกแนวยาวนะครับสามเมตร จะสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาพี่มองจากข้างในออกมาเนี่ย ข้างในเนี่ยจะเป็นกระจก พอเราหันจากมองจากข้างในมาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นปลาแหวกว่ายนะครับ เวลากลางคืนหรือกลางวันก็ตามเนี่ยจะทำให้มีเป็นมุมที่เรามองปลาได้อีกมุมหนึ่งก็ว่าได้ มันจะทำให้เป็นมุมที่ให้มีความน่าสนใจกับบ่อปลาคาร์ฟของบ่อนี้นะครับ อ่าโอเค พอเป็นบานยาวสามเมตรปุ๊บเนี่ยด้านฉากหลังเนี่ยก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง ตรงบริเวณนี้นะครับที่เห็นกันอยู่เนี่ยเป็นบริเวณหัวบ่อนะครับโอเค มุมนี้เนี่ยเราควรที่จะทำเป็นน้ำตกแล้วกัน เป็นน้ำตกที่แบบว่าไม่สูงมากเห็นตรงของผมไหมครับ ประมาณสูงจากขอบบ่อเนี่ย ประมาณสักหกสิบเซน เพราะตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นฐานลอยอยู่นะครับ แล้วยื่นออกมา ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะหล่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ออกมาเป็นเป็นฐานออกมาเนี่ยยาวประมาณอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับทำเป็นฐานไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำเป็นฐานรับน้ำบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดีไซน์น้ำตกเนี่ยเป็นน้ำตกสีดำนะเป็นสีดำที่ดูแบบเข้มๆนะครับ และนี่เลยนะครับก็คือตัวอย่างที่พี่ส้มนะครับอยากได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นอาจจะเป็นหินจริงผสมหินเทียมนะครับ
Okay.
เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าทำอย่างไรให้ออกมาสวยแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เลยแนะนำพี่ส้มว่าเราควรหาต้นสนใบพายอ่าฟอร์มแบบเอ็นเอ็นอย่างนี้สักต้นหนึ่งนะเตี้ยๆหน่อยหนึ่งเอามาใส่ตรงบริเวณน้ำตก ผมว่าน่าจะเข้ากันมากเลยนะครับ เพราะว่าตรงบริเวณนี้กลางวันเนี่ยมีแดดด้วยพอดี สนใบพายมันก็เหมาะอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามุมบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเนรมิตอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณหัวบ่อถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอมีน้ำตกปุ๊บเนี่ย ผมตั้งใจทำบริเวณนี้นะครับนี่ ให้ล้อกันมานะครับ เหมือนเป็นสเต็ปลำธารไหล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 ลงมา เพราะเวลาเรามองเข้าไปด้านในนะครับเมื่อเห็นไหมครับมุมนี้ เราก็จะเห็นมองจากในบ้านออกมา เราก็จะมองเขาเรียกว่ามีความสวยงามกลมกล่อมนั่นเองนะครับ เหมือนคอยเป็นมุมโอบล้อมบ้านรับแขก เห็นไหมฮะนี่คือไอเดียของเรานะครับ ยังสวยขนาดนี้เลย เดี๋ยวดูกันตอนเสร็จดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับไอเดียที่เรามีให้กับบ่อนี้ต้องบอกว่าครบครันครบเครื่องกันเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัด layout shape โค้งเว้าต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับระบบนะระบบเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะว่าเราใส่ใจมากพี่ๆเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยเราเดินสะดือไว้ทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะครับหลายๆท่านบอกว่าสามจุดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะบ่อแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอเราทำหกจุดถูกต้องไหมครับ slope ของแต่ละจุดเนี่ยมันจะค่อนข้างชันอ่าดังนั้นเนี่ยมันจะเก็บขี้ปลาได้ดีแล้วก็ทำให้ slope เนี่ยไม่ได้หนามากนะครับเพราะว่ามันเป็นหลุมที่ค่อนข้างรัศมีออกไปเล็กๆถูกไหมครับมันก็จะทำให้ มีความลึกของบ่อเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความชันของ slope ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจะทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยโดนดูดเก็บไปทำให้บ่อเนี่ยค่อนข้าง clean และสะอาดนะไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างแน่นอน และนอกจากนี้นะครับเห็นในบ่อกอไหมครับว่าทำไมท่อของระบบของ koi to you เนี่ยมันเยอะกว่าเพื่อนนะครับต้องบอกว่า เวลาเรา service เนี่ย มันคือสิ่งสำคัญนะครับการที่เราฝังท่อไว้แบบนี้เนี่ย พี่ๆดูลายท่อเลยก็ได้นะครับเวลาเราชักล้างอะไรต่างๆเห็นไหมครับว่าช่องท่อแต่ละท่อเนี่ยมันลิงก์ไปโผล่ที่ช่องท่อชักหมดดังนั้นเนี่ยเวลาเราล้างเนี่ยเราเพียงแค่ยืนฉีด ของเสียก็จะไหลไปโผล่ที่ช่องนู้นช่องท่อชักน้ำทิ้งนั่นเองจะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายกับการล้างการดูแลนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ step การดูแลไม่ให้ของเสียอะไรต่างๆตกอยู่ในบ่อปลานะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือระบบที่เป็นหัวใจหลักของเขานะครับทางเรา koi to you ใส่ใจเต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนถัดมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะทำการเทคอนกรีตพื้นกันเดี๋ยวผมจะมาให้พี่ๆดูระหว่างการทำงานกันนะครับว่าเราทำงานมาตรฐานขนาดไหนในระหว่างของการเทพื้นคอนกรีตกันนะครับ ครับแล้ววันนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการเทพื้นคอนกรีตกันแล้วนะครับและในการเทพื้นคอนกรีตของทาง koi to you นะครับเราเนี่ยจะเลือกใช้คอนกรีตที่มี strength นะครับสองสี่ศูนย์และก็สองแปดศูนย์นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละหน้างานนะครับแล้วก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าตัวประสานผสมกันซึมเนี่ยใส่เข้าไปด้วยที่สำคัญนะครับความหนาในการเทเนี่ยเราจะเทหนาถึงยี่สิบห้าเซนนะครับนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเวลาเราเททำไมถึงต้องเทหนาขนาดนี้รู้ไหมครับจะทำให้โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงเพราะเวลาน้ำมันกดทับลงมานะครับน้ำหนักที่รับจริงๆก็คือน้ำหนักพื้นกับผนังดังนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือพื้นนะครับเราก็เลยต้องเทหนาไว้ก่อนนะครับ และถัดมานะครับที่พี่ทุกท่านเห็นเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับเป็นสีดำๆทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า water stop นั่นเองนะครับเอาไว้ใช้ในกรณีที่มันเกิดการแคกหรืออะไรต่างๆเนี่ยตัวยางบวมน้ำเนี่ยจะทำหน้าที่กันไม่ให้น้ำมันไหลออกไปอีกทีหนึ่งนะครับมันจะทำหน้าที่ประสานระหว่างรอยร้าวของคอนกรีตนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเราเผื่อไว้เป็นอีกในกรณีหนึ่งเท่านั้นนะครับทำให้มีความมาตรฐานถึงสองขั้นตอนด้วยกันเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนการเทพื้นแล้วนะครับ ปูนของเราเนี่ยจะมี เอส ซี จี ซี แพ็ค นะครับจะใช้เป็นแบบมาตรฐานทั้งนั้นนะครับครับขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญและเราก็ต้องใส่ใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างหลักของบ่อปลาเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพอเราเทคอนกรีตนะครับ เราจะเริ่มเทจากบ่อกองก่อนนะครับ เพราะว่าบ่อกองเนี่ยเราทำต่ำกว่าบ่อปลานะครับ พอเทบ่อกองได้หมาดๆแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะมาเทในส่วนของบ่อปลากันอีกทีนึง ครับและตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการจี้วายนะครับ เป็นวายใช้วายจี้ปูน วายจี้ปูนเนี่ยมันจะเป็นตัวสั่นสะเทือน มันจะทำให้เนื้อคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในซอกเล็กซอกน้อยทำให้ไม่ให้เกิดอากาศนะครับ หรือช่องว่างนะครับในคอนกรีตนะครับ จะทำให้คอนกรีตเนี่ยมีความอัดแน่นสูงนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งของงาน koi to you นะครับที่เป็นขั้นตอนปฏิบัติจริงนะครับ พี่ๆทุกท่านสังเกตดูนะครับ บ่อกองของเราเนี่ยหลังจากเทคอนกรีตเสร็จเนี่ยจะเตี้ยกว่าบ่อปลานะครับ ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ สาเหตุที่ผมทำลึกกว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราโฟน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ย พอมันต่ำต่างกันประมาณนี้นะ มันก็จะเกิดแรงดูดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ปั๊มรอบน้ำอะไรต่างๆที่ค่อนข้างอ่า balance แล้วเนี่ย มันจะทำให้ดูดสะดืออะไรต่างๆ เข้ามาเกลี้ยงด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเวลาเราล้างระบบกรองอะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งอยู่ต่ำกว่าไปอีกนะครับ จะทำให้ขี้ปลาเนี่ยไหลเข้ามาทำให้ล้างสะดวกสบายนั่นเองนะครับ ครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือระบบที่เป็นหัวใจหลักของทางเรานะครับ ทางเรา koi to you ใส่ใจเต็มที่นะครับ เดี๋ยวดูกันตอนเสร็จดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะครับ ท่านใดสนใจสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ koi to you นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ ครับ